มาจากเพื่อนๆ แอดมินจะเล่าเรื่องให้ฟัง เพราะเรื่องนี้มันพีคจริงอะไรจริง เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่ Universal Studio Singapore สวนสนุกในฝันของใครหลายหลายคน แต่เชื่อไหมว่าในคลิปไวรัลความยาวแค่ หนึ่ง นาที ยี่สิบ วินาทีนี้ มันไม่ใช่คลิปที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ หรือความสนุกสนาน แต่มันคือการเผชิญหน้าอันดุเดือด ระหว่างคุณพี่ชาวจีนคนหนึ่งกับนักท่องเที่ยวคนอื่น ๆ ที่อยู่ในเหตุการณ์ แอดมินดูคลิปแล้วก็อยากจะเข้าไปห้ามทัพด้วยตัวเองเลยนะ เรื่องมันมีอยู่ว่าคุณพี่ชาวจีนคนนี้โดนกล่าวหาว่าแซงคิว ซึ่งสำหรับคนไทยอย่างเราๆ แค่ได้ยินคำนี้ก็แทบจะปี๊ดแตกแล้วใช่ไหมล่ะ แต่คุณพี่แกไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมง่ายๆด้วย แทนที่จะเงียบหรือขอโทษ เธอกลับเปิดฉากวอทันที ในคลิปจะเห็นเลยว่าคุณพี่แกอุ้มเด็กน้อยไว้ในอ้อมแขน ที่น่าจะงงที่สุดในเหตุการณ์ แล้วก็ใช้คำพูดที่ฟังแล้วดูก้าวร้าวสุดๆ แถมยังมีการอ้างอิงแบบยิ่งใหญ่เกินเรื่องด้วยการประกาศกร้าวว่า ถ้าไม่มีจีนก็จะไม่มีสิงคโปร์ โห แอดมินฟังแล้วก็ได้แต่สงสัยในใจว่า ประโยคนี้มันเกี่ยวอะไรกับการแซงคิวคะคุณขี้ขา นี่มันสวนสนุกนะจ๊ะ ไม่ใช่วิชาประวัติศาสตร์ อยากจะถามจริง ๆ ว่าความคิดนี้ท่านได้มาจากที่ใด แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะ เรื่องที่พีคที่สุดก็คือ หลังจากเหตุการณ์ดุเดือดนี้ คุณพี่แกได้เอาคลิปไปตัดต่อบางส่วน แล้วโพสต์ลงใน TikTok เพื่ออธิบายเหตุผลของตัวเอง และเพื่อเป็นการตอบโต้คนที่กล่าวหาว่าเธอแซงคิว สงสัยคุณพี่แกคงลืมไปว่า โลกนี้มันมีระบบสืบสวนสอบสวนแบบโซเชียล เพราะไม่นานก็มีคนไปขุดคลิปต้นฉบับออกมาแฉจนหน้าแหกหมดเลย ซึ่งในคลิปต้นฉบับไม่ได้มีการใช้คำพูดที่รุนแรง แต่ในคลิปที่ถูกโพสต์ลงใน TikTok นี้ กลับมีการตัดต่อและเล่าเรื่องที่ดูเหมือนว่า เธอเป็นฝ่ายที่โดนกระทำ หลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป คอมเมนต์จากเพื่อนๆในโซเชียลก็มากันอย่างถล่มทลาย แต่ละคอมเมนต์นี่เด็ดๆ ทั้งนั้นเลย บางคนก็บอกว่าเจอมากับตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง ร้านดอนกิโฮเต้ในญี่ปุ่น สนามบินในไทย ร้านชาตรามือ หรือแม้แต่เซเว่นหน้าปากซอย คือเจอจนชิน เจอจนยอมใจกันไปเลยทีเดียว บางคนก็แสดงความคิดเห็นเชิงเสียดสีว่า ประเทศเจริญเร็วเกินไป คนเจริญตามไม่ทัน ซึ่งแอดมินก็เห็นด้วยนะ เพราะความเจริญทางเทคโนโลยีหรือเศรษฐกิจมันอาจจะไปเร็วก็จริง แต่ความเจริญทางจิตใจและมารยาทในสังคม มันต้องใช้เวลาในการปลูกฝัง หลายคนในคอมเมนต์ก็เล่าถึงวิธีรับมือเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ เช่นการพูดภาษาอังกฤษใส่เสียงดัง ๆ หรือการแสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างชัดเจน ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว คนที่แซงคิวก็จะยอมถอยกลับไปต่อคิวแต่โดยดี นอกจากนี้ก็ยังมีการพูดถึงความแตกต่างระหว่างคนจีนแผ่นดินใหญ่กับคนฮ่องกงด้วยนะ โดยบอกว่าคนฮ่องกงส่วนใหญ่จะมีมารยาทดีกว่ามาก และบางคนก็ยังบอกอีกว่าไม่ได้มีแต่คนจีนเท่านั้นที่ทำแบบนี้ แต่รวมถึงนักท่องเที่ยวจากเวียดนามหรืออินเดีย ก็มีพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกัน โดยรวมแล้วคอมเมนต์ส่วนใหญ่สะท้อนให้เห็นว่า ปัญหาการแซงคิวเป็นเรื่องที่พบเจอได้บ่อย และเป็นสิ่งที่สร้างความไม่พอใจให้กับผู้คนจำนวนมาก และเรื่องนี้ก็ส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวจากประเทศนั้นๆ ด้วยนะ แอดมินเองก็รู้สึกว่าเราทุกคนควรมีมารยาทในการใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน และเคารพกฎกติกาของแต่ละสถานที่ด้วยนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าครั้งหน้าเพื่อนๆไปเที่ยวแล้วเจอเหตุการณ์ทำนองนี้ ลองใช้ skill เจรจาแบบขั้นสูงดูนะ หรือถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็อาจจะต้องใช้ skill สติให้มากที่สุด เพราะเราคงไม่ได้ภาพจำแบบคุณพี่ในคลิปแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างไหม ลองมาแชร์ให้แอดมินฟังหน่อยสิ แต่ก่อนอื่นมาดูเพิ่มกันค่ะ มีคอมเมนต์จากคนสิงคโปร์มากมายเลยค่ะ บางคนก็คอมเมนต์เป็นภาษาอังกฤษ บางคนก็คอมเมนต์เป็นภาษาจีนค่ะ จากคลิปเหตุการณ์ในสิงคโปร์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งพยายามแซงคิว และแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ซึ่งคอมเมนต์จากต่างชาติที่เห็นเหตุการณ์นี้ ก็แสดงอารมณ์ที่หลากหลายและซับซ้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ในบรรดาคอมเมนต์ทั้งหมด เราจะเห็นได้ว่าผู้คนส่วนใหญ่รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก และแทบจะอดทนไม่ไหวกับพฤติกรรมนี้ บางคนถึงกับส่ายหัวและใช้คำพูดประชดประชันว่า คุณภาพของคนจีน โด่งดังไปทั่วโลก หรือว่า พี อาร์ ซี อีกแล้วหรอ ราวกับว่าพวกเขาคุ้นเคยกับพฤติกรรมแบบนี้จนรู้สึกเบื่อหน่าย หลายคนรู้สึกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นในประเทศที่เจริญแล้วอย่างสิงคโปร์ และย้ำว่าเมื่อมาเที่ยวก็ต้องเคารพกฎของเรา รวมถึงในสิงคโปร์ทุกคนต้องเข้าคิว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกหงุดหงิดที่นักท่องเที่ยวไม่ได้เคารพกฎของเจ้าบ้าน ความโกรธและอับอายยังถูกถ่ายทอดออกมาจากชาวสิงคโปร์ที่แสดงความเสียใจกับคำพูดของผู้หญิงคนนั้นที่พูดว่า ถ้าไม่มีจีน สิงคโปร์ก็ไม่มีอะไรเลย ซึ่งเป็นคำพูดที่บาดลึกและดูถูกประเทศของพวกเขาอย่างยิ่ง คอมเมนต์บางส่วนยังแสดงความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ที่ไหนมี พี อาร์ ซี ที่นั่นก็มีปัญหา และมีการเปรียบเทียบเชิงขำขัน แต่ก็แฝงความจริงจังว่า คุณสามารถพาคนจีนออกจากประเทศจีนได้ แต่คุณไม่สามารถเอาความเป็นจีนออกจากพวกเขาได้ ซึ่งแสดงถึงความรู้สึกว่าพฤติกรรมเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่เปลี่ยนได้ยาก นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกที่แบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน บางคนรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงส่วนน้อยที่สร้างความอับอายให้กับประเทศของตัวเอง และบอกว่าคนจีนส่วนใหญ่ก็มีมารยาทดีกว่ามาก แต่ในทางกลับกันก็มีหลายคนเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอมากับตัวในสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ เช่นดิสนีย์แลนด์ฮ่องกง หรือแม้แต่ในประเทศไทยที่นักท่องเที่ยวจีนโยนเงินใส่พนักงานเก็บเงิน ซึ่งเป็นการตอกย้ำความรู้สึกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวของใครคนใดคนหนึ่ง สุดท้ายแล้วแม้จะมีคอมเมนต์ที่พยายามมองในแง่ดีว่า บางทีอาจเป็นความเข้าใจผิด หรือเธอก็มีลูกเล็กและคนแก่มาด้วย เพื่อขอความเห็นใจ แต่เสียงส่วนใหญ่ก็ยังเต็มไปด้วยความผิดหวัง โกรธ และเสียใจกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น เพราะพวกเขาเชื่อว่าสิ่งที่เธอทำมันผิด และเธอควรถูกวิจารณ์จากพฤติกรรมที่หยาบคายแบบนั้น มีข้อมูลจากสื่อต่างชาติค่ะ ว่านักท่องเที่ยวจีนมักมีปัญหาเวลาไปเที่ยวประเทศอื่น จริงหรือไม่ได้มีการชี้แจงว่านักท่องเที่ยวจีนมักมีปัญหา และถูกพูดถึงเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในต่างประเทศ จนกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ จากที่รวบรวมมาปัญหาหลักๆ ที่มักถูกพูดถึงมีดังนี้ค่ะ เรื่องมารยาทที่ไม่เหมือนกัน บางทีพฤติกรรมที่ถือว่าปกติในจีน อย่างการพูดคุยเสียงดังในที่สาธารณะ การแซงคิว หรือการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา อาจถูกมองว่าไม่สุภาพในประเทศอื่น ๆ ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายค่ะ ความไม่คุ้นเคยกับกฎและวัฒนธรรมท้องถิ่น นักท่องเที่ยวบางกลุ่มอาจไม่ทราบว่ามีข้อห้ามหรือกฎเฉพาะในแต่ละสถานที่ เช่น การไม่ให้แตะต้องงานศิลปะ การห้ามถ่ายภาพในบางพื้นที่ หรือการไม่เคารพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งนำไปสู่การกระทำที่ไม่เหมาะสมโดยไม่ได้ตั้งใจ การเดินทางแบบกลุ่มใหญ่ เมื่อมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากในพื้นที่จำกัด ก็อาจทำให้เกิดความแออัดและวุ่นวายได้ง่ายค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น บางครั้งก็มีปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ หรือการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะที่ไม่เหมาะสม อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวจีนทุกคนนะคะ เพราะรัฐบาลจีนเองก็ตระหนักถึงปัญหานี้ และพยายามรณรงค์เรื่องมารยาทการท่องเที่ยวในต่างประเทศมากขึ้น และที่สำคัญคือ นักท่องเที่ยวจีนรุ่นใหม่ ก็เริ่มมีความเข้าใจและปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมของประเทศที่ไปเยือน ได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยค่ะ